สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้เราก็มาปิดการขายเป็นทางการนะครับสำหรับรถสิบล้อนิสสัน U D คันนี้นะครับผม หลังจากที่ลูกค้าจำไว้นานพอสมควรนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาปิดการขายเป็นทางการนะครับผม ลูกค้าโทรมาบอกว่าให้จัดส่งได้เลยครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณเสี่ยนีโน่จากจังหวัดยโสธรด้วยนะครับ ที่มาปิดการขายให้นะครับผม วันนี้ทีมงานของเราไปด้วยกันสามคนนะครับ ก็มีผมคนนึงแล้วก็โซเฟอร์สอนอาครับจะขับรถสิบล้อคันนี้นะครับ แล้วก็ช่างฟิลิปคนนึงจะขับรถร้อยห้าสิบ หัวขาวคันหนึ่งนะครับ เราไปด้วยกันสองคันครับผม หกล้อคันหนึ่งกับสิบล้อคันนี้คันหนึ่งนะครับผมปลายทางจังหวัดยโสธรครับ นี่ครับผม สอนอาขับคันนี้นะครับ ช่างฟิลิปขับคันนี้นะครับผมปิดการขายเป็นทางการครับผม อะไรคือว่าพวงอะไรอยากหลวมบ่ หลวมคักคือบ่ แต่ ซองบ่กันนะมันเป็นหยังบ่ มันแน่นบ่ แน่นอยู่วะ เอ๊ะ ไปเฮาเฮาไปเติมอยู่ไสเติมมันอยู่ไส บ่ได้ท่อมันบ่บ่ ไป รถเจชั่นส่งให้แล้วนะ โอเคให้ โซเฟอร์สานาขับออกก่อนนะครับอ่า ต้นทางร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับปลายทางจังหวัดยโสธรครับผมไป เดินทางปลอดภัยสกๆมันๆ ไปฟิลิปตามไป ไป จัดส่งให้สองคันเลยครับวันนี้ปิดการขายเป็นทางการครับผมก็ขอขอบคุณเสียนิโน่ครับจังหวัดยโสธร ต้องแวะเติมน้ำมันก่อนครับผม อ่า เห็นไหมครับคันคันนี้เติม บี เจ็ดพันหานะ คันนี้ก็เติม พันหา คันนี้เก้าหานะแล้วคันสิบล้อคันนั้นกับพันหากัน บี เจ็ดโอเคครับผม
อันนี้พันหาเนาะครับ
อ่าคันละพันหา เออ ครับ เอ เป็นไหนฟิลิปครับดีวะ เจ้ บี เจ็ดพันห้า ครับ ต้องเติมน้ำมูกน้ำมันก่อนนะครับก่อนออกเดินทาง เอาคันนี้ถังน้ำมันในทางไหนเนี่ย คันนี้ก็พันห้าเหมือนกันนะครับโอเค สงสัย สงสัยเสียนี่โน่จะย่างเสือติดมันไม่ทาแล้วละวะเนี่ย ครับผม วันนี้เอารถเก๋งออกเดินทางครับวันนี้ เออหลังจากเติมน้ำมันครับเดินทางต่อครับผม อ่า อ่ะ เดี๋ยวผมขับ เดี๋ยวผมขับรถเก๋งคันนี้ตามไปครับ แม่งเลี้ยวซ้ายหักศอกสิเลี้ยวได้บ่เนาะสิบล้อบาทนี่ อ๋อขอบคุณหลายๆครับ ครับผม
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
สิบล้อสีเลี้ยวได้บ่เนาะนี่เนาะ ลงไปดูทางก่อนครับ ว่าสิบล้อเข้าได้หรือเปล่า กำลังตามหลังมาครับผม ได้บ่เนาะ ไปต่อครับ มาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วครับ จอดนี่บ่ครับ จอดใช้เนี่ย จอดนี่เนาะ โอเคถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับผม ทางแคบนะเขาเข้าไปทางผุดปกติไม่ได้เข้าทางไหนมันก็เข้าได้ทางเดียวนะมั้ง เห็นปะ